สวัสดีครับคนหลังเขา Channel ครับ วันนี้มาเสนอเมนูต้มซัวไก่แล้วครับต้มซัวไก่แซ่บครับก็เลยเฮ็ดเฮ็ดอีกเฮ็ดอีกครั้งครับไก่เครื่องตัวครับเครื่องตัวใหญ่ครับครับ มีข้างในมีตับมีกลิ่นครับไตปะนะครับมีเครื่องต้มก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ อันนี้เฮ็ดชิ้นใหญ่ๆเพราะว่าเราอีตักเขาครับนี่แหละเรามาซัวอันแรกเรามาต้มไก่ให้เปื่อยแล้วมาฉีกครับฉีกเนื้อครับต้มซัวใส่หัวปลีคือเก่าครับแซ่บครับติดใจครับเดี๋ยวเรามาต้มไก่กันเลยครับโอ้น้ำเดือดแล้วครับเอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยครับนี่ครับลงไปเลยเกลือลงนิดหน่อยครับเกลือปิดไว้ให้น้ำมันระเหยออกจากน้อยเดี๋ยวเอาไก่ลงครับโอ้น้ำมันระเหยออกหอมเลยครับเอาไก่ลงครับนี่ครับชิ้นใหญ่ๆเลยครับแล้วสุกเปื่อยแล้วมาฉีกครับใส่ลงไปเลยครับตุ๋นไว้ให้เปื่อยครับเรามาฉีกทำคลิปซัวครับครับเดือดปุดๆเลยครับเอาให้มันเปื่อยครับมาหามาฉีกซัวครับพี่น้องเปื่อยแล้วครับเดี๋ยวหามาฉีกแต่ว่าตอนฉีกบ่ถ่ายให้เบิ่งนะครับมาเบิ่งเวลาซัวครับตอนฉีกอาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับนี่ครับเปื่อยแล้วนี่ครับไก่ต้มแล้วก็ฉีกเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องฉีกเรียบร้อยแล้วเครื่องก็มีอันนี้ใส่บ่ใส่มะนาวครับใส่มะม่วงครับม่วงส้มครับม่วงเปรี้ยวแต่อันนี้ขิงครับขิงมีข้าวคั่วพริกป่นงาคั่วแล้วก็ป่นครับตำแล้วครับป่นแล้วมีต้นหอมผักชีครับครับเดี๋ยวมาเฮ็ดกันเลยครับพี่น้องโอ้น้ำเดือดแล้วครับเอาไก่ลงเลยครับม่วงลงไปเลยครับเปรี้ยว รากผักชีสองอันครับใส่พร้อมครับรากผักชี มันนะครับมัน ขิงลงไปเลยครับขิง ซอยลงไปเลย ใส่หัวปีเลยครับ หัวปีหั่นใส่เลย หั่นใส่เลยครับ ต้องจุ่มน้ำครับสีบดำครับ ข้าว บ่จุ่มน้ำร่มดำครับ จุ่มน้ำ ไปจมน้ำจะไปดำ ปรุงเครื่องเลยครับ ผงปรุงรส แป้งนัวใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาครับน้ำปลา พอก่อนครับ บอกพอก็ใช้ไหม ต้มซั้วไก่บ้านใส่หัวปลีครับ ไก่บ้านๆสูตรคนหลังเขาครับ นี่ออกเพราะเราต้มไปแล้ว เป็นงาครับ งาคั่วงาคั่วรับตำครับ บด หอมเลยครับ อืม หอม ป่นครับ ออกก่อนครับ เยอะเกิน ชิมไปครับ น้ำปลาอย่างน้อย คั่วครับ ข้าวคั่ว ชิมครับ อืม <coughs> ข้าวคั่วจากหน่อยครับ จุดไปแป๊บนึงครับ โอ้หอมเลยหอมหลาย เรียบร้อยครับพี่น้องรอกินพร้อมกันครับ ใส่ ต้นหอมผักชีลงไปครับ เรียบร้อยครับรอกินพร้อมกันครับ ปิดแก๊ส จะแซ่บครับพี่น้อง อืมสูตรร้อนๆนำกันครับ ต้มซั้วไก่บ้านใส่หัวปลีครับ ครับพี่น้องเสร็จแล้วครับ มาแซ่บๆกันครับ ต้มซั้วไก่บ้านครับ ต้มซั้วไก่บ้านใส่หัวปลีครับ มาแซ่บๆกันครับ